มาเดี๋ยวพาไปดูเกมมีอะไรบ้าง ออกวันแรกนะครับ ไปดูกันเลย เข้ามาหน้าเมนูก่อนนะ เมนูมาถึงก็จะเจอเนื้อเรื่องแบบนี้
お父さん。
อ่ะมีตัวละคร interaction กัน แอบไปกีตาร์พยักหน้าอย่างเงี้ยอ่าเปลี่ยนมุมมองได้มาดูตอนเปลี่ยนเมนู
よし。
ก็จะมีแอนิเมชันเปลี่ยนเมนูไปไปสถานที่ที่มันเกี่ยวข้องกับโหมดที่เราเลือก
父さんも来たんですね。
อืม
またな。よう。
อืม พามาเจอท่านเซโน
じゃ、またな。
วาร์ปกลับปุ๊บ
うっす。
ไปดูร้านค้า
なあ、これ見たかったやつだろ？
อ่าร้านค้าเข้าไปมันก็จะมีปรับแต่งตัวละครได้กับร้านค้าที่เอาไว้ อ่าซื้อของซื้อตัวละครตัวละครก็ได้
気分転換にショッピングなんてどう？
อย่างเงี้ยสมมติอยากเอาตัวไหนมาเล่นก่อนก็หยิบหยิบมาเลย นะใช้ราคาประมาณนี้ อ่าสมมติอยากได้ตัวนี้มาเล่น
うちの旦那も
เอ่อชุดเป็นชุดเบจิต้า
たまにはお買い物に付き合ってくれたらいいのに。
อ่ะกด preview ดูได้ อย่างเงี้ยเป็นเบจิต้าแบบ ร่างมารที่ชุดขาด พวกนี้คือเครื่องแต่งกาย อ่ะถ้ากดตัวละครปลดตรงนี้
悩んじゃうわね。
อืมเนี่ยปลดตัวละครมาก่อน ปลดโกจิต้า อืมภาคจาเนมบ้านะ ปลด เบจิต้าจอมาน มาเล่นก่อนได้ตอนนี้ อ่ะสมมติอยากกดมาเล่นสักตัว กดไป
わお、
เออ
あんたも相当お金持ちね。
ข้างล่างมียาจิโรเบ้ซื้อ <laughs> ยาจิโรเบ้นะ นี่ตัวกิกี้นะ คาลิฟ่ามีข้อมูลแปลงร่างให้ มีเคลนะเคลแปลงได้สองร่าง มีบี
気に入るものがあるといいけど。
จี เอ็ม มีไอเทมนะตกแต่ง เกมนี้เวลาจะย้อนกลับต้องกด back ค้างไว้นะป้องกันไม่ให้เรากดพลาด
よう。
ดีดีดี
気をつけて帰るよ。
แกลเลอรี่
おわ、悟空さんか。
นี่ อืม
お気をつけて。
ตรงนี้ก็จะเป็น
よう。
อ่าอัญเชิญเทพเจ้ามังกรนะแต่ละระดับมันก็จะมีของในการปลดไม่เหมือนกัน อย่างเชนลอนธรรมดาก็ปลดได้ระดับหนึ่ง
お願い事は決めていますか？
โปลุนก้าก็ปลดได้เยอะหน่อยแล้วก็ซูเปอร์เชนลอนอันนี้คือปลดได้เยอะทุกอย่างตัวละครตัวละคร อะไรเงี้ยแต่พวกตัวละครคิดว่ามันน่าจะ ไป
地球の皆さんの様子を見守ってますよ。
เล่นตามเนื้อเรื่องหรือตาม challenge แล้วปลดได้แต่ถ้าอยากรัดก็มาขอพร
悟空さんはいないことが多いですね。
ตัว ultimate มันจะได้เชนลอนธรรมดากับซูเปอร์เชนลอนนะ ไม่รู้เก็บแล้วก็บอลยังไงเหมือนกันภาคเก่าๆไม่เคย
また来てくださいね。
ไม่เคยเหมือนกัน เออเนี่ยมาลองดู
父さんも来たんですね。
ตัวละครที่มีให้เลือก เลือกด่านก่อน พอเข้ามาข้างในปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวละครให้เราเลือก เนี่ยตัวละครมันจะแบบเป็น render สาม ดี ลงมาอย่างนี้เลย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะถ้าถ้าให้เทียบอ่ะอันเก่ามันมันไวกว่าไงคือมัน มันเป็นแบบภาพอ่ะเออมันเป็นภาพแล้วมันเป็นภาพ art สาม ดี มันสวย อืมอันนี้มันจะเป็นแบบสามมิติโดดลงมาแล้วก็ ไอ้กิมมิกอีกอันนึงที่เป็น detail นะที่เห็นก็คือถ้าเป็นพวกตัวละครแบบ เขาเรียกอะไร พลังสูงๆอ่ะมันมันจะไม่โดดลงมามันจะ warp มา อย่างนี้พวกฟิวชั่นอ่ะไม่ใช่ทุกตัวนะอย่างโกเดนคูดไม่โดดนะ เนี่ย โคจิต้าเนี่ยโดดอ่าตัวอื่นจะโดดลงมามันก็จะลอยลงมาลอยลงมาอันนี้เป็นเป็นกิมมิคที่เพิ่งเจอนะ เนี่ยโกคูแบ็กเอ้ยไม่ใช่โกคูแบ็กโกเด้นฟรีเซอร์ก็ไม่โดดนะ จามันบูเงี้ยไม่โดดลงมาเซลบินลงมาแต่พอเป็น จามันบูเงี้ยเป็นบูคิดคิดบูเนี่ย มัน warp เว้ย เออแสดงว่าพลังมันต้องสูงระดับหนึ่ง นี่โบลี่นะมาหมด มันจะช้าตอนเวลามันสลับดูตัวเนี่ยแหละ แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะว่าโบลี่อันนี้มันต้องมันก็ต้องควรจะ warp มาป่ะ <laughs> ไม่น่าเกี่ยวไม่รู้เหมือนกันทำไม warp นะเดี๋ยวไปหาข้อมูลทีหลังแล้วกัน โบแจ็ค เปอร์จาเนมบ้าอันนี้น่าจะแบบ เบบี้ตัวลิงยักษ์ พวกตัวละครใจแอนเนี้ยมีประมาณสามตัว อันนี้โอเมก้าเชลลอน วิทท่านเบลส ก็ลอยลงมาเออไม่น่าใช่มั้ง โกคูแบล็กนะ ซามัตกับซิลซามัต แคปบ้านะ คาลิฟ่าเคล อืม จิเลน จิเลนฟูลพาวเวอร์ นะท็อปโปแล้วก็ท็อปโป God of Destruction ดิสโป เออแต่ยังไม่เห็นพี่ชายของท่านบิลนะ อาจจะมาทีหลัง อันนี้ก็ตัวยักษ์ อืม สี่ตัวนี่มา อ่ะตัวละครก็มีให้เลือกประมาณนี้ลองสักเกมไหม เราจะเลือก
全力で生かしてもらうぜ。
โกคูภาค Z เจอกับเบจิต้าที่เป็นเบจิต้าที่เพิ่งซื้อมาเลย นะจอมมันเบจิต้า
悪くない。
ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนด่านก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนด่านก่อนนี่ ต้องตามมังงะเลยนะอยู่ตรงไหนวะ ผาหินนี่ไหม เออสักที่หนึ่ง ผมมีกลางวันกลางวันให้เลือกนะทุ่งร้างไม่น่าใช่ หมู่เกาะไหมไม่ใช่ ด่านด่านก็เหมือนเดิม ไม่มีโลกไม่มีโลกระเบิดเว้ย โลกธรรมดาระเบิดไม่ได้ อืม เดี๋ยวดู interaction ระหว่างตัวละคร
最高の力、早く終わらせてもらうぞ。
อืม
楽しみだ。あの世での修行の成果とやらを見せてもらおう。
โคตรเท่เลยว่ะเบจิต้ามาเนี่ย เอออันนี้ระบบ gameplay มันก็จะเหมือนเดิม ค้าง แอล สอง เป็นชาร์จพลัง อืม
俺はサイヤ人の王子。
เออ นี่ปัดได้เหมือนเดิม
俺はサイヤ人の王子
อืมใช้บัฟอันนี้
ベジータ様だ。
เอาไปด้านหลังได้เหมือนเดิมโอ้โห
こいつはどうだ。こいつはどうだ。こうなっても死んねえぞ。
ไม่โดน
俺はサイヤ人の王子ベジータ様だ。
โอ้มีบัฟแมปบัฟแมป
まだまだ。
ฟูลพาวเวอร์ <laughs>
ねえ。ねえ。スーパワーだ。
อืมเต็มหน้าเลย
ベジータ、おめえは完全に魂を売ったわけじゃねえ。
เนี่ยมันมี interaction กันตามมังงะเลยวะอ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ
そうだろ。
ไปจัดมาเล่นกันได้ โอ้โห เกมโคตรดี นึกถึงสมัยบูโดไคเทไคชิสามเลย